ก็ยังไม่ไม่มาประกาศเลยว่าใครผมก็อยากรู้แหละนะครับเราทุกคนก็อยากรู้กันหมดคุณกาญจนาขอบคุณครับ เราทุกคนก็อยากจะรู้กันหมดแต่ว่าก็ไม่รู้นะครับ สวัสดีครับคุณตาชาญ นึกว่าไปดื่มกาแฟกับแอดโรสแล้วอ๋อก็เดี๋ยวมีโอกาสก็คงได้ทานด้วยกันครับคุณทิวาป้าปิดไว้ก่อน คุณทิวานี่เป็น YouTube หรือว่าเป็น TikTok เนี่ยหรือว่าทั้งสองอย่าง อืม คือลุงพลเนี่ยนะ ทนายใหม่เนี่ยไม่มีทางรู้หรอกว่าใครนะครับ คุณโรส <coughs> ถ้าป้าไม่บอกเนี่ยนะไม่มีทางรู้ถ้าป้าแตนเขาไม่บอกอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาสามารถปิดได้ ทนายชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาเนี่ยไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเปิดตัวนะครับเขาเนี่ยสามารถที่จะปิดโดยไม่ให้ใครรู้เลยสามารถทำได้นะครับผมทำคลิปลง YouTube ไปแล้ว ก็ไปดูกันนะครับเพิ่งลงเมื่อกี้แหละนะ อืมเขาสามารถที่จะปิดได้นะครับ อืมรอไปก่อนค่ะไม่จำเป็นต้องเปิดตัวเพราะว่า คุณพรหมศิริบอกว่าไม่เชื่อว่าเขาทำนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่อยากเปิดเนี่ยเขาก็เขียนเขียนเขียนแล้วก็ส่งเอกสารนะครับ เขาก็เขียนเอกสารไปเขียนทำฎีกาปุ๊บเขียนฎีกาเสร็จก็ให้เสมียนทนายไปยื่นหรือว่ามอบอำนาจให้ใครก็ได้ไปยื่นนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเสมียนทนายนะครับให้วินมอเตอร์ไซค์ไปยื่นยังได้เลยแต่นั่นก็เวอร์ไปหน่อยนะครับเขาคงไม่กล้าใช้วินมอเตอร์ไซค์ไปยื่นหรอกก็อาจจะให้คนที่มีความรู้สักนิดนึงนะครับมอบอำนาจให้แล้วก็ให้เขาไปยื่นให้ก็สามารถทำได้โดยไม่ไม่จำเป็นที่ป้าแตนจะต้องไปศาลด้วยนะครับถ้าไม่อยากเปิดตัวก็สามารถทำได้หรือจะฝากป้าแตนไปยื่นเนี่ยนะครับ มอบอำนาจให้ป้าแตนไปยื่นเองก็ได้นะเออหรือว่าจะให้ลุงพลยื่นเองเออไม่ใช่ให้ยื่นเองให้ลุงพลเซ็นชื่อแล้วก็ให้ป้าแตนไปยื่นก็ได้นะครับมันโดยไม่ต้องแต่งทนายใหม่เข้ามาเลยเนี่ยสามารถทำได้หมดทุกอย่างนะครับอืมสามารถทำได้มันมีหลายวิธีอ่ะที่เขาจะไม่ต้องมาเปิดตัวว่าใครเป็นคนทำฎีกาให้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยอาจจะไม่มีทางรู้เลยก็ได้นะครับว่าใครเป็นคนทำฎีกาให้อืมเป็นเรื่องน่าเศร้าของ เอฟ ซี อยากจะรู้แทบตายแต่ว่าไม่รู้นะครับอืมผมก็อยากรู้แหละแต่ไม่อยากถามนะฮะ เราไม่อยากถามเพราะว่าเดี๋ยวจะไปรบกวนเขาไปทำให้เขาอึดอัด ตังรับพร้อมรบค่ะทนายก็อยู่แล้วนะครับทนายเขาก็ มีตังจ้างเขาเขาก็ทำให้นะครับอืม นั่นแหละนะ ส่วนหนึ่งที่ทนายสมเกียรติพูดก็ถูกนะครับถ้าเขาจะไม่เชื่อว่าจะทำให้ฟรีเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า ทนายเนี่ยมีแล้วแต่คนดีกว่านะครับอย่างผมเนี่ยคดีฟรีก็มีนะคนเขาเห็นว่าเราเป็นทนายเนี่ยนะครับแล้วรู้จักกันเนี่ยทำฟรีก็มีเพราะว่าเราลงแรงมันไม่มันไม่เหมือนอาชีพอื่นที่ต้องไปซื้อของมาลงทุนอย่างพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต้องไปซื้อของนะครับแล้วก็ซื้อต้นทุนต่ำมาขายเอากำไรอันเนี้ยมันต้องลงทุน แต่ทนายเนี่ยไปเรียนมาเรียนปุ๊บมีความรู้ปั๊บก็ทำงานโดยใช้ความรู้นะครับทุนเนี่ยลงแต่ว่าไม่ไม่เยอะอะซื้อกระดาษมารีมนึงเนี่ยนะครับ มันมันก็มาปริ้นอะแต่ว่าหลักๆเนี่ยมันออกมาจากสมองนะครับมันออกมาจากสมองที่เราเรียนมาแล้วก็มาพิมพ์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 ใส่กระดาษ <coughs> เอาความรู้จากสมองพิมพ์ใส่กระดาษแล้วก็ไปเสนอศาลนะครับมันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยทำฟรีมันก็มีนะครับหรือเขาจ้างก็มีก็มีทั้งนั้นแหละนะอยู่ที่ สถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงอยู่กับคนที่มาติดต่อเราเขาจะให้ทำฟรีหรือว่าจะจ้างนะครับอืม นะแต่วันนี้เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยคุยคุยคุยอาจจะครึ่งชั่วโมงมั้งไปนอนสักตื่นหนึ่งเดี๋ยวไปงานเลี้ยงต่อ สวัสดีครับคุณประภาดา ตาชาญขอบคุณครับตาชาญ ทนายสมเกียรติตึ๊ดๆไม่รู้สินะครับอืม ผมไม่ได้เอ่ยอะไรให้เขาเสียหายผมก็เอ่ยได้อยู่แล้วนะครับคุณปราโมทสวัสดีครับ อืมผมเอ่ยได้ทุกคนอ่ะถ้าจะให้เอ่ยแบบไม่เสียหาย <laughs> เวลาเอ่ยชื่อเขาก็อย่าไปด่าเขาเท่านั้นเองนะครับเวลาจะด่าก็อย่าไปเอ่ยชื่อนะอืม อันนี้คือเรื่องเรื่องเรื่องแรกนะครับเรื่องความลับของทนายใหม่นะครับไม่รู้นะว่ามีกี่คนนะฮะแต่น่าจะมีอย่างต่ำก็สองหรือสามเนี่ยแหละเพราะว่าเขียนฎีกาอาจจะต้องช่วยกันนะครับประชุมคดีเพราะคดีเนี่ย จริงๆเนี่ยไม่ใช่คดีใหญ่นะจริงๆมันเป็นคดี ก็เหมือนคดีอื่นทั่วไปอะนะครับที่พบศพอะแต่ดันเป็นคดีที่สื่อประโคมข่าวแล้วก็คนก็เลยสนใจนะครับอืม <laughs> คุณปราโมทบอกลูกนี้ไม่ค่อยมันเลยขอแบบเมื่อคืนโอ้ยพอเหอะครับเดี๋ยวคนมาดูไม่ได้ความรู้อะไรกันเลยเนี่ย <laughs> นะคือบอกว่าไอ้การด่าใครๆก็ด่าได้นั่นแหละนะครับไม่ต้องเป็นผมหรอกนะใครๆก็ด่าได้นั้นนะครับเอาคุยเรื่อง เรื่องที่คนอื่นเขาคุยไม่ได้แล้วเราคุยได้ดีกว่านะครับก็เอาความรู้ <coughs> ที่อุตส่าห์เรียนมาเนี่ยมานั่งเล่าให้คนอื่นเขาฟังนะครับอะไรเป็นอะไรยังไงอืม บางคนก็ไปเรียนกฎหมายก็เรียนไม่จบก็มีนะครับ ชอบทนายรัชพลคดีมันมีอะไรเยอะเลยที่ติดตามมา ทนายใส่แว่นตาดูดี <laughs> ก็อายุเยอะแล้วอะนะมันก็ต้องใส่แว่นกันบ้างคุณแอลขอบคุณครับ ไปผ่านจริงๆผมก็ไม่ไม่ได้ด่าใครปกติโดยโดยส่วนรวมไม่ค่อยได้ด่าใครหรอกนะฮะ อืมก็ไม่รู้จะไปด่าทำไมเพราะว่าตามด่าไม่ไหวหรอกคนด่าเยอะนะครับ อย่างพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาก็ด่าเยอะแล้วก็ต้องเรื่องกูมึงอีกนะครับวันนี้ผมก็ไปดูช่อง ช่องคนตื่นทำแกก็พูดกูมึงตลอดเลยนะแกก็พูดกูมึงตลอดไม่เห็นมีใครไปไปบอกแกมั่ง เออแกแกชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วนะคนตื่นทำอ่ะนะครับ ไม่เห็นมีใครไปบอกแกมั่งเลย พี่พี่พูดคุณผมก็ได้เนี่ยนะครับ คุณเมี่ยงคำบอกว่ามีคนหาทนายให้ป้า อ๋อขอบคุณครับไม่เป็นไรนะครับป้าแตนจะรู้สึกดีหรือว่ารู้สึกไม่ดีเนี่ยเราห้ามกันไม่ได้หรอกความรู้สึกของคนเรานะครับ อืมแต่ผมไม่มีอะไรกับใครไง ใครจะมีอะไรกับผมมันเป็นมันเป็นเรื่องของเขาแล้วนะครับมันไม่ใช่เรื่องของเรานะครับอาจารย์เบียร์ใช่ วันนี้มีทนายหนึ่งคนดังใครเอ่ย สามสองหกกับสามสองแปดหรอสามสองหกก็หมิ่นประมาทที่ไม่ใช่เป็นการโฆษณาเช่น ไป ซุบซิบนินทากันนะครับสองสามคนในกลุ่มสองสามคนอย่างเงี้ยนะครับก็สามสองหกถ้าสามสองแปดเดี๋ยวนี้ยังฮิตเพราะว่ามันมี Facebook เปิดสาธารณะปุ๊บเนี่ยนะครับเอ่อใส่ความผู้อื่นต่อสาธารณะเนี่ยนะครับก็เป็นสามสองแปดละ เมื่อก่อนไม่มี Facebook เนี่ยนะครับจะเป็นสามสองแปดเนี่ยยาก นะในเรื่องหมิ่นประมาท <coughs> คุณแอลขอบคุณนะครับ ติดตามมาตลอดตั้งแต่อยู่กกอก ทนายรัชพลน่าเชื่อถือก็ก็เราทีมนี้ก็เขาก็เชียร์ไงนะครับแต่คนอื่นก็ไม่ได้เชียร์ผมทุกคนหรอกนะคนอื่นเขาก็เชียร์คนอื่นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็หลากหลายความคิดเห็นนะครับอืม ถามว่าผมเนี่ยเก่งไหมจะมาบอกว่าตัวเองเก่งเนี่ยมันไม่ได้เดี๋ยวมันโดนมันญาตินะครับผมก็เป็นทนายคนนึงนะครับก็มีความรู้เหมือนทนายคนอื่นทั่วไปนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ วันนี้ยกฟ้องแล้วหนึ่งครับ <laughs> โอ้ย จริงๆพอจะเดาออกอยู่แล้วนะสำหรับวันนี้นะครับมาถึงจอดรถโบกไม้โบกมือหน้าตายิ้มแย้มนี่ ก็พอดูออกอยู่แล้วแหละนะฮะหลายคนก็บอกว่าไม่เกินคาดอันนี้ไม่เกินคาดถ้าวันนี้ไม่ยกฟ้องเนี่ยผมว่าเกินคาดนะเออวันนี้ถ้าถ้าถ้าไม่ยกฟ้องเนี่ยเกินคาดนะครับ อืม เอามาก็คุยกันต่อนะครับเรื่องเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องบ้างก็ เออเขาเรียกว่าแทรกมานิดๆหน่อยๆนะครับเมื่อคืนฟังทนายจนดึกเลยเออเนี่ยผม ไลฟ์สดแล้วก็เช้าก็ตื่นเช้านะครับ เขาคุยไว้นานแล้วลูกก็รอด <laughs> คุณพัชรีสวัสดีครับ ของเบ้งมาอีกแล้ว นะครับเออของเบ้งมาช่วยดูหน่อยนะดูโฆษณาให้ด้วยนะของเบ้ง เห็นด้วยทนายรัชพลตึ๊ดตึ๊ด ก็ใครมีคำถามกฎหมายก็ถามเข้ามาได้นะระหว่างที่คุยนะครับผมแล้วก็ นรินทร์ได้เงินชดเชยไหมครับท่านทนาย ไม่ได้ครับนรินทร์ไม่ได้นะฮะหลายคนพี่นรินทร์เนี่ยผมฟ้องให้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ว่าพี่นรินทร์เนี่ยไปเบิกความในศาลคำถามเดียวกันเนี่ยตอบไม่เหมือนกันนะครับผมก็เลยก็เลยบอกพอเหอะนะเพราะมัน มันลำบากนะครับผมก็ลืมคิดไปในประเด็นนี้ว่าความสามารถแกเนี่ย มันจะสามารถเป็นพยานมาเบิกความได้หรือเปล่านะครับคดีที่สารวัตรแจ๊สฟ้องมาตอนแรกจะเอาแกมาเบิกก็มันก็ไม่ได้ละนะไม่สามารถที่จะเบิกได้อืมเอาเรามาคุยคดีกันนะครับในคดีของลุงพลเนี่ยนะที่เขาจะฎีกาเนี่ย แล้วทีเขาฟ้องพี่ทนายล่ะครับนี่ไงเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับถ้าผมชนะก็อาจจะฟ้องกลับดูก่อนขี้เกียจหรือเปล่า ถ้าไม่ขี้เกียจก็อาจจะฟ้องกลับนะครับ อืม มีคดีบรรทุกน้ำมันหนักเกินไม่ได้ไปฟังอุทธรณ์ผ่านมาสิบตำรวจบอกอายุความขาดไปแล้วต้องมาไม่ต้องมาจริงไหมครับอันนี้ต้องดูรายละเอียดนะว่าเขาฟ้องข้อหาอะไรบ้างนะครับอืม บางทีท่านทนายก็ไลฟ์สดดึกเกินค่ะก็มันมี <laughs> มันมีภารกิจนะครับ นี่ไงผมก็มาเช้าแล้วเนี่ยวันนี้นะครับเพราะเดี๋ยวผมก็มีภารกิจนะฮะคืนนี้น่าจะดึกอยู่นะครับไม่สามารถที่จะไลฟ์ดึกๆได้แล้วนะคือของลุงพลเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยทนายชุดใหม่เขาก็มีข้อจำกัดนะ คนที่เปลี่ยนทนายในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาเนี่ยนะครับมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่า เพราะว่ามันต้องใช้สำนวนเดิมนะครับ หน้าปกของ YouTube อ่ะผมจะเขียนไว้นะครับว่าทนายเนี่ยใช้สำนวนเดิมนะครับ ก็คือชั้นต้นสู้มายังไงอุทธรณ์สู้มายังไงพอศาลฎีกาเนี่ยครับ ต้องเอาสำนวนจากชั้นต้นกับอุทธรณ์เนี่ยมาเขียนฎีกานะครับคุณจะเขียนยังไงก็ได้แต่ถ้าคุณเขียนไปถึงพยานหลักฐานที่มันไม่อยู่ในสำนวนเนี่ยนะครับ ศาลเขาก็ต้องรับฟังไม่ได้นะฮะ โจทก์เขาก็ต้องแก้ ฎีกามาว่าเรื่องนี้มันไม่อยู่ไม่มีหลักฐานมาแสดงนะครับอืมไม่ควรรับฟังนะครับโจทก์ก็ต้องแก้มานะฮะเพราะว่าชั้นฎีกาเนี่ยจะต้องใช้พยานหลักฐานจากชั้นต้นและอุทธรณ์เท่านั้นนะครับภาษากฎหมายเขาพูดทำนองที่ว่าต้องว่ากันมาแล้วในศาลชั้นต้นนะฮะอืม ถ้าจะเอาหลักฐานใหม่เข้าไปเนี่ยนะ สามารถขอศาลได้นะครับสามารถขอศาลได้เพียงแต่ว่าศาลจะให้หรือเปล่าเท่านั้นถ้ามันเป็นพยานหลักฐานใหม่เลยที่ไม่เคยมีมาก่อนหรือว่าไม่เคยรู้ว่ามันมีมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่ารู้แต่ไม่เอาเข้านะครับมันอาจจะเพิ่งมีหรือว่าเพิ่งปรากฏเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะขอศาลเอาเข้าได้อืมเรื่องบางเรื่องเนี่ยเอ้าเราเพิ่งรู้นี่ว่าว่ามันมีนะครับก็สามารถขอศาลเอาเข้าได้อืม นะครับ นั่นแหละทีนี้เนี่ย ถ้าคนเป็นทนายใหม่ในชั้นฎีกาเนี่ยนะครับ ก็ลำบากนิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้พยานหลักฐานจากชั้นต้นอุทธรณ์เนี่ยมาเขียนนะครับเอาเอกสารจากชั้นต้นอุทธรณ์มานะครับเขียนโดยเฉพาะคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับต้องมาเขียนโต้เอาว่าตรงไหน มันสู้ได้ตรงไหนสู้ไม่ได้โอ้โหคนดูพันคนละขอบคุณมากเลยนะครับ ส่วนมากเขาไม่ค่อยเปลี่ยนชั้นฎีกาต่อเนื่องชั้นอุทธรณ์